ทุกวันนี้เพื่อเงิน โกงเงินวัด เพื่อให้ได้ใบประกาศ โกงการสอบ ไม่เอาความรู้ เจริญพรคุณโยม แบบว่า ขอเอาแค่ใบประกาศ วุฒินักธรรมชั้นตรีโทเอก ก็ไม่ควรที่จะได้ง่ายๆนะครับเพราะอะไร มันสมัยเราเรียนเนี่ยนักธรรมชั้นตรีเนี่ยท่องกันแทบตาย ประโยค 1 2ท่อง อาขยาตสมาสนามกิจกันแทบตาย ท่องนามศัพท์กันแทบตายอับยยศัพท์ สมาตัทธิตอะไรมาก ตั้งแต่เป็นเณรนะ แปลธรรมบทกันแทบตาย สมัยนี้ใครมีเงินก็ ประโยค 1 2ไปจนถึงประโยค 4เพราะว่าการสอบประโยค 1 2ประโยค 4เนี่ยมันสอบอยู่ทางชนบท เราจึงได้มหาวิทยาลัยที่ด้อยคุณภาพไง มันซึ่งถ้าเอาตามความจริงนะไปเทียบกับมหารุ่นเก่าๆเนี่ยเทียบกันยาก ถ้าไปเทียบกับอย่างอาจารย์มหาพวกนี้เทียบกันยาก เทียบกันยากป.5แต่ถ้าแปลธรรมบทไม่เป็นไม่รู้จักบาลีไวยากรณ์แล้ว มันจะมีประโยชน์อะไร ไม่รู้จัก สมาธิขยาตัดทิศไม่รู้จัก นามศัพท์นามกิจไม่รู้จัก นามกิจไม่รู้จักธาตุไม่รู้จักวาจก อะไรบ้างอะลืม <laughs> เรียนหลายสิบปีแล้ว คือพูดตามหลักของความจริงนะถ้าไม่รู้แล้วถ้าค่อยถามหน่อยเจ้าจะไปประกาศไปเพื่อ ความรู้ไม่ได้มีไว้เพื่อสอนโยมอ่ะ จริงๆมีเยอะครับมีเยอะเราเป็นพระเป็นสงฆ์เนี่ยเรารู้กันดีแหละทุกคนรู้หมดแหละ ทุกคนรู้หมด เนี่ยเพราะเหตุเนี่ยคุณภาพของเพราะไปมุ่งเน้นเอา ทุกวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพระภิกษุเนี่ยหาอำนาจมากกว่าหาความรู้ หาเงินหาทองมากกว่าหาทางดับทุกข์ดับกิเลส เราจึงเห็นอลัชชีบางวัดประกาศว่าวัดนี้ไม่รับเงินไม่ได้หรอก เนี่ยเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันค่อยๆประจานออกมาทีละเรื่องสองเรื่องจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ภิกษุนะครับถ้าภิกษุในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็ต้องซื่อสัตย์ ความใบประกาศนี่มันไม่ได้มีความจำเป็นเลยตามพูดตามหลักของความจริงนะ ถ้าคุณไม่แปลธรรมบทไม่ได้อะมายานข้าพเจ้าพุทธเตจะกล่าวสถานว่าพระสัตว์คือแปลธรรมบทไม่ได้อะและที่สำคัญนะ ปุริโสศัพท์เดิมเป็นปุริสะอาการันในปุงลิงลงสีปัตมาวิพัฒน์แปลงอากับสีเป็นโอสำเร็จรูปเป็นปุริโสอันว่าบุรุษทั้งหลายอันว่าบุรุษ ปุริสาศัพท์เดิมเป็นปุริสะ โลอาการันในปุงลิงลงโยปัทมาวิพัฒน์ฝ่ายพหุวจนะ แปลงอากับโยเป็นอาสำเร็จรูปเป็นปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีความรู้อ่ะจะเอาไปทำไมไอใบประกาศข้างฝาเนี่ยค่อยถามเจ้าหน่อย เจ้าจะเอาไปเพื่ออะไร มันไม่มีประโยชน์เลย คือณเวลานี้เน้นหา ซื้อเอามันบอกให้แข้งเอารถไปประกาศกันได กราบนมัสการครับผมว่าอาจารย์เห็นข่าวเขาซื้อ <laughs> เขาสอบปท.5แล้วผมขม โอ้ถ้ามันง่ายอย่างนี้ ครูบาอาจารย์ก็ไม่น่าจะให้ผมต้องมาท่องนามศัพท์หรอก คือมันเหมือนกับเพลงอ่ะหากแต่ฉันเย็นๆไม่เห็นต้มให้ผมลำบากอ่ะ ใช่ไหม มาหาซื้อ แหมเหมือนในพวกสอบใบขับขี่เลย ใบขับขี่ก็ซื้อเนี่ย <laughs> สมัยหนึ่งว่าณสมัยหนึ่งนะ สมัยนี้นักธรรมตรีโทเอกเราก็รู้กันหมดทุกคนนั่นแหละอย่าว่าไม่รู้เลย มหาปท12คือพวกผมเรียนเนี่ยศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพพระภิกษุสามเณร ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีโอกาสนำเขา ไอ้ที่จะไปได้ประโยค1 2 3แบบง่ายๆนะ ฝัน แล้วสมัยก่อนมันสอบรอบเดียวครับ รู้ไหมครับขนาดเขาสอบรอบเดียวเขาสอบปทแล้ว1 ปีอ่ะ <laughs> เขาสอบจนถึงปท9เขาใช้เวลา8 ปี อันนี้ ซื้อเอา แล้วไอ้พวกที่เขาพากเพียรเราไปไว้ไหน <laughs> คือสงสารพระศาสนา การวุฒิการศึกษายังโกงเลย โกง เงินกฐินเงินพระป่าโกง ปักหมุดเลขบัญชีโกงโยมโกงศาสนา โกงวินัยบัญญัติโกงทุกอย่างครับ บวชเข้ามาก็โกงโยมโกงยังไงรับเงินรับทองนี่โกงไหมโกง โกงวินัยบัญญัติวินัยบัญญัติห้ามรับเงินรับทองก็โกงนี่ คือมันไม่มีความจำเป็นในวุฒิในใบประกาศครับท่านรู้ไว้อย่างหนึ่งรู้คำผมไว้อย่างหนึ่งว่าใบประกาศไม่จำเป็นเลย ถ้าท่านมีองค์ความรู้นะ ถ้าท่านแปลธรรมบทได้กลับหัวกลับหางได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับใบประกาศ ท่านถึงจุดหนึ่งแล้วท่านจะเข้าใจโอ้ ไอ้พวกนี้มันก็คือทิฏฐิมานะของเราดีๆนี่เองมันคือมานะความถือดีถือตัวดีๆนี่เองมันก็คืออัตตาดีๆนี่เอง พอสุดท้ายวันหนึ่งครับ สึกออกไปเนี่ยมีแค่อนุศาสนาจารย์ครับ กลับไปสอนอยู่ในโรงเรียนมจรมมล <laughs> กับอนุศาสนาจารย์กับปท9น่ะ มีอยู่แค่นั้นครับที่จะไปได้นะอนุศาสนาจารย์ก็รู้สึกว่าเหลือเฉพาะกองทัพ ตำรวจมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้มีหรือเปล่ามหาทั้งหลายเนี่ยสึกออกไปในส่วนมาก ท่านไม่ต้องไปห่วงหรอกใบประกาศนี่ตั้งแต่ผมใบประกาศผมนี่ ผมแทบไม่ได้เอาย้ายมาเลยผมอยู่ที่ขอนแก่นนั่น <laughs> ผมย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสกลนครนครพนมมาจนจังหวัดเลยไม่รู้ใบประกาศยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับทุกวันนี้ไม่รู้แล้วถามว่าผมต้องไปหาใบทำตีโทเอกวุฒิปทไม่จำเป็นครับ มันไม่ใช่จำเป็นนะ ใช่ คือพระธรรมคำสอนเป็นของสูงอะแต่ไปแทะเล็มของต่ำอะ ถ้าตราบใดที่ถ้าวุฒิการศึกษาเป็นไปเพื่อทำให้เรานี่ไปเฉลี่ยเงินเฉลี่ยทองนี่ อย่ามาเลยครับมันพาเราไปนรกเปล่าๆ และที่สำคัญเห็นมันก็สมเพชอ่ะ อยากได้วุฒิการศึกษาจนถึงขนาดลืมไปว่ามันไม่มีประโยชน์เลยถ้าท่านไม่มีความรู้อ่ะ ผมถามหน่อย เอาอย่างนี้ไอ้ผมนี่ ผมถามหน่อยอย่างผมนี่ไม่มีวุฒิหรอกแต่ว่าผมแปลธรรมบทได้หมดนะ อย่างท่านเนี่ยสมมุติว่าท่านได้ปท5เนี่ยแต่บังเอิญว่าธรรมบท ไอ้ เล่มที่13 14 15 16ท่านแปลไม่ได้แม้แต่เล่มเดียวเลยผมถามหน่อยมันจะมีประโยชน์อะไร ผมถามท่านหน่อย13 14 15 16มันก็คือปท5ใช่ไหม1 2 3 4เนี่ยปท1 2 3 5 6 7 8 5 6 7 8ปท3 9 10 11 12ปท4 13 14 15 16มันก็ปท5ถามหน่อยไอ้หนังสือธรรมบทพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราแปลไม่ได้นี่ผมถามหน่อยแล้วมันมีค่าอะไรเหรอ มันมีประโยชน์อะไร สมมุติว่าเขามีหนังสือให้แปล คัมภีร์วิสุทธิ์ แล้วเรา ไม่รู้เรื่องเลยไปจับ เขามีหนังสือเกี่ยวกับวินัยปิฎกให้แปล สมมุติเขาโยนหนังสือมาให้เล่มหนึ่ง ให้แปลธรรมบทเรื่องที่128ว่าในเรื่องอุปนันทสักยบุตร มหาปริญญาหันไปมองมืดตึ๊บเลย อะไรก็ไม่รู้ แม้แต่เอาศัพท์ง่ายๆเนี่ยกิ่งแปลว่าอะไร <laughs> กิ่งประโยชน์นัง ศัพท์ คือถ้าเราไม่รู้เนี่ยผมถามหน่อยมันจะมีประโยชน์อะไรอาวุธการศึกษาเนี่ย ไม่มีเลยเรายิ่งแล้วถ้าเราเป็นพระเป็นสงฆ์เนี่ย มันไม่ใช่ครับเรื่องของความรู้เนี่ยมันต้องแปลให้ได้ครับ ถ้าแปลไม่ได้มันก็คือโกงความหมายเนี่ยมันจะไปสู่อะไรก็ตามครับแต่เบื้องต้นการศึกษาเนี่ยมันสำคัญก็ต้องซื่อสัตย์กับการศึกษาครับ มันก็ต้องซื่อสัตย์ต่อการศึกษาถ้าไม่ซื่อสัตย์กับการศึกษาเนี่ย ถามว่าจะมีประโยชน์อะไรกราบนมัสการครับผมพระอาจารย์
ถวายความเคารพครับ
กราบนมัสการครับ
ผมเห็นข่าวนะโอ้ยบัดนี้เขาถามกับสิบ่นางเฮ็ดหน้าซีรีอยู่เนาะไปซื้อเอาไว้ โอ้ยก็โกรธไปเนาะ แล้วพระก็บ่แม่นพระผู้น้อยจะได้เป็นพระระดับเจ้าคณะนะ มันเกินนะผมว่า มันกับบวชมามันก็สิหวังลาภสักการะมันก็สิหวังโพด
อุบาทนี่หรอไอ้ผมนี่ไม่ใช่มหาปริญญานะครับจะมาถามผมผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ไอ้ผมรู้ผมก็เตรียมจะซื้อเหมือนกันท่านผู้นี้ถามว่าดึงแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรไงครับไม่รู้
เพราะเขาถามกับสิบ่เฮ็ดหน้าซีรีอยู่เนาะ โอ้ยเกินไปดอก โอ้ผมเห็นข่าวมันก็น่าสมเพชนะเหมือนอาจารย์มหาไพวันแกพูดน่าสมเพชวงการ ผมว่าแกพูดถูกนะ
ถูกครับ
ยิ่งน่าสมเพช
ถูก1,000,000%เลย
เกินไปโอ้ซื้อเอาอันนี้ให้เขาไปสอบ ไปคนคือก็รู้อยู่หรอกครับอาจารย์มันคือวงการเนี้ยมันมีการซื้อขายกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับแต่ว่าผมไม่คิดว่าแบบระดับเจ้าคณะตำบลยังจะเป็นต้องซื้ออีกเหรอ ท่าน คือความสามารถเนี่ยท่านซื้อมาล้วนๆวะ
จริงจริงๆแล้วเราควรสึกอยู่เนี่ยเราบ่ควรอยู่เนี่ย
แม่นครับ แม่นควรสิซื้อถ้าไม่ผมอยู่ผมอยากอาย
สึกอายคนโกงคักโกงแนว
ว่า ผมก็ว่า มันเป็นแต่อยากอายคนผมเป็นผมอยู่หรอกผมอยากอายคนแม่นได้ไปแม่นเขาจับบ่ได้ก็สิอยากอายคนอีกคือเก่า เวลาเขาถามนั่นถามนี่ก็ถามหาลิงหาเรื่องแล้วสิไปหูน้ำเขาบ่แล้วสิเขา
ลิงเราก็เห็นอยู่ต่ำอยู่ป่าหมดแล้วครับ
แล้วสิไปหูหยังกับเขาบ่ สิไปฮู้จักกับพระคุณ
ก็สิได้มาแน่อยู่ละ
โอ้ย โยมเอ้ย มันน่าอาย
อ๋อ กิ่งนั่นบ่ กิ่งก็แปลว่าอะไรนั่นแหละ เพราะโยมเขียนว่าดึงอ่ะ อาตมาจะไปรู้
มันน่าอาย
มันไม่ใช่ดึงนะครับ มันคือกิ่ง กิ่งประโยชนัง กิ่งก็แปลว่าอะไร
กิ่ง
เออ เจ้าเขียนว่าดึง ข้อยก็งงไปนำเจ้า
กิ่งเนี่ยบ่แม่นกิ่งเลยโยม
อ่ะ นี่มันเขียนดึง กิ่งครับ กอไก่ สระอึง สระอึ สระอึ
แต่มันเขียนกึ่งอ่านกิ่งเลยเนาะ
ครับ อันนี้ดึง แต่เราเขียนเป็นดึง ดึงมีแต่ดึงดาวเหรอ กอไก่ สระอึ
ผู้เป็นจ้างสอนน่ะก็สิดึงอยู่ดอก โอ้ย โผดพะโล้
ดึงดาว เออ แม่น แต่ว่าคันแม่นกิ่งนั่นเป็นภาษาบาลี ซึ่งแปลว่าอะไร ข้อยก็งง แล้วถามว่าดึงอะไร ดึงแปลว่าอะไร
มันพิมพ์ผิดดีครับ เราฝากไว้เลย
ว้าว ข้อยก็บ่เคยเรียนเนาะ ไอ้ภาษาคำว่าดึงเนาะ คันกิ่ง เออ แปลว่าอะไร ก็เข้าใจเยอะ ข้อยตึ๊บแล้ว โอ้ สงสัยเจอประโยค 12 มาถามข้อยแล้ว ความรู้ข้อยบ่ถึง
ผมยังว่า โอ้ย น่าสังเวช น่าเวทนา ขนาดเป็นพระเด้ เรายังทุจริตฮอดการสอบนะ
โอ้ อาจารย์อย่าว่าตั้งแต่การสอบครับ ทุจริตฮอดเฮ็ดถนน บอกโยมว่าสิเฮ็ดถนน งบประมาณ เฮ็ดถนนเส้นนี้ล่ะ สมมุติว่างบประมาณจริงๆ อยู่ 150,000 จังซี้ รับบริจาคมา 3 ล้านครับ ลงไป 150,000 ครับ แต่อีกส่วนที่เหลือน่ะก็อยู่บ้านลูกบ้านเมียพุ้น ซุมื้อนี้
จึงเก็บบ่ไป
หัวเงียบกริบ มีซุมื้อนี่มีบางองค์นะอาจารย์ สร้างบ้านให้ลูกให้เมียหลังละ 100 กว่าล้านครับ
จริงๆ ที่บ้านผมศรีสะเกษเนี่ยผมเห็นมาแล้ว
จริงๆ วงในฮู้จักกันหมดแหละ แต่ว่าบ่มีผู้เว้า ไอ้ประเด็นเนี่ยมันโกงโยมเด้ โกงวินัยบัญญัติ โกงพระพุทธ โกงพระศาสนา
แล้วก็กรณีบ้านผมที่ศรีสะเกษเนี่ยที่เป็นข่าวกันดังๆ ช่วงหลายปีที่แล้วเนี่ย เณรถ้ำ แล้วคนที่โดนไปเนี่ยไม่ใช่คนอื่นนะพระอาจารย์ เป็นญาติผมด้วยนะ
ครับ
เป็นญาติผม หมดเนื้อหมดตัวเนี่ย ถูกศาลฟ้องล้มละลายมาจนถึงทุกวันเนี้ยเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ สิ้นสภาพทางธุรกรรมทางการเงินทุกอย่าง ไปบริจาคจนเขารวยนะ
ไปเบิ่งบ้านเมียบ้าน ไปดูบ้านเมียบ้านลูกเขาอะ
แต่ถ้าเมียเราบ่ผิดกัน เราก็สิอยู่ต้มคนได้อีกโดนอยู่ บัดเมียเราบัดมาผิดกันก่อนนะ เมียเพิ่นสองคนนะ
อ๋อ เมียผิดกันบ่ครับ ก็เลยเกิดเป็นประเด็น
นั่นแหละครับ คือเกิดเป็นประเด็นก็ย้อนว่าเมียเพิ่นผิดกันนะ
อ๋อ ว่าจังซั่นดอกว่าติ
ครับ เมียเพิ่นผิดกัน มันก็เลย ถ้าเมียเราบ่ผิดกัน แล้วก็สิอยู่ต้มคนได้อีกโดนเติบ
โอ้ ใส่คำว่าต้มเลยครับแล้ว ผมว่าผมใส่คำแฮงแล้วเนี่ย
ต้มเลย ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมไปฉันเพลก่อน
ครับ ครับ นิมนต์ครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ นมัสการครับ
ครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับ
นั่นน่ะ เบอร์ต้มตุ๋นไว้เนาะ อำนวย นามไทยสงฆ์นั่นน่ะ เบอร์อาตมาก็แอดไลน์มาก็แล้วกัน คือเราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้โกงเนี่ย โกงมีมาตลอดครับ แต่ไม่มีกระบวนการบริหารจัดการเรื่องนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรม ด้านการศึกษานี่เรารู้มาตลอดแหละ เราทุกคนที่อยู่ในวงการพระพุทธศาสนา เราเคยบวชเรียนเขียนอ่านมาเนี่ย เรารู้หมดแหละ คนที่บวชพระบวชเณรมารู้หมดแหละ ถามว่าทำไมยังไม่รู้ ก็คือตรงเนี้ย ถ้าไม่อย่างนี้ไม่ 1 2 3 ไม่ผ่านอยู่แล้วครับ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง การเรียนการสอน เรื่องของการเรียนการสอนนักธรรมตรีโทเอกไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงครับ ทุกวันนี้ก่อนหน้านี้มี สมัยพวกเราเรียนนักธรรมชั้นตรีโทเอก สมัยนี้ไม่มีอยู่จริงครับ เพราะทุกคนมุ่งไปเรียนเรื่องของ เรียน เรียนสายสามัญ แล้วก็พอเรื่องของบาลีไวยากรณ์เนี่ย เขาก็จะมาอบรมกันอยู่ประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ย ถามว่าเดือน 2 เดือนมันพอเหรอครับ กับการเรียนบาลีไวยากรณ์ประโยค 1 2 3 4 5 เพราะในความเป็นจริงการแปลธรรมบทแต่ละเล่มเนี่ย มันใช้เวลา ถ้าจะแปลให้เข้าใจแต่ละบทเนี่ย มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์ครับ เป็นอาทิตย์ ไม่สามารถแปล นั่นแปลว่าระยะเวลา 1 เดือนเนี่ย คุณมีโอกาสแปลธรรมบทได้แค่เรื่องเดียว ก็จึงมีการแปลเก่งไง แปลเก่งแล้วก็เก่งแม่นเลย นึกออกไหมครับ แปลเก่งและเก่งแม่นอะ แล้วทีนี้นามศัพท์เนี่ย นามศัพท์ธรรมดาแล้วตอนที่เราเรียนเนี่ย ประโยค 1 2 นี่คือเรื่องจริง เราท่องกันทั้งปีครับ ท่องไม่พอเราก็ต้องมาหัด มาหัดอะไรครับ หัดที่จะสมาธิ หัดอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องมาฝึกมาหัด ใช่ไม่ใช่ กว่าจะผ่านแต่ละเล่ม แต่ละเรื่องเนี่ย พอมาเห็นเรื่องของพระจริง ๆ แล้วเนี่ย แกเนี่ยขายขี้หน้ามากนะ ดีแล้วครับที่คณะสงฆ์แฉเรื่องนี้ออกมา ที่คณะสงฆ์แฉเรื่องนี้ออกมาเพราะอะไรครับ เพราะจะช่วยให้พระศาสนาดีขึ้น จริง ๆ คณะสงฆ์ควรที่จะแฉเรื่องหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายนี่ที่ยักย้ายถ่ายโอนไปแบบเณรคำ ควรทำนะครับ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์องค์สามเณรดูสง่างามขึ้น คือไอ้พวกบวชเข้ามาเป้าหมายคือเงิน เงิน เงิน หิวเงินเนี่ย ไอ้พวกหิวเงิน หิวทอง หิวเงิน หิวทอง หิวรถเบนซ์ หิวรถบีเอ็ม หิวยศ หิวตำแหน่งเนี่ย ไอ้พวกนี้ควรที่จะเป็น มันคืออย่าลืมว่า จัญไรได้ตำแหน่งอะ จัญไรได้เงิน จัญไรได้ทอง จัญไรได้รถเบนซ์ จัญไรได้รถหรู จัญไรได้ยศ จัญไรได้ตำแหน่ง มันก็เลยทำให้พระพุทธศาสนาของเราทุกวันนี้ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเนี่ย มันจริง ๆ มันต้องแฉนะครับท่าน ถ้าเราไม่แฉเนี่ย เพราะการโจษจันเพ่งโทษโพนทะนาเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำไว้ให้ไว้แต่สมัยก่อนนะ ทุกวันนี้เราไปบอกว่าแฉกันทั้งที่เห็นว่าทำชั่วเนี่ย เราปกปิดช่วยกันเนี่ยมันก็อาบัตินะ ใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นการแฉออกมา การเปิดบาดเปิดแผลออกมา มันก็จะดีเหมือนกันนะ เพราะทุกวันนี้เราก็ไม่รู้มหาคนไหนแปลธรรมบทได้กับมหาแปลคนไหนแปลธรรมบทไม่ได้ มันมหาที่แปลธรรมบทได้จริงๆเนี่ยจะค่อยๆล้มหายตายจากไปเพราะอะไร ถ้าตราบใดที่เป็นมหา คือมหาสมัยก่อนเนี่ยครับ อย่างอาจารย์มหาทองสาวรลาโภ แกสอบประโยค 9 เนี่ย 10 กว่าปีครับ มันก็ไม่เป็นไรท่านแปลได้ แต่บางคนน่ะเขามันเป็นมหาที่แปลไม่ได้ครับ บางท่านเนี่ยเขาแปล เขาสอบประโยค 8 ประโยค 9 เนี่ย 10 กว่าปีนะ แต่เขาก็ไม่ได้โกงนะ ถามว่าเขาโกงไหม เขาก็ไม่โกงนะ แต่ทุกวันนี้เราได้เห็นเนี่ย อย่าว่าแต่เปรียญธรรมเลยครับ แม้แต่ไอ้นักธรรมเนี่ยก็ยังสอบแทนกันอยู่ ใช่ไม่ใช่ อันนี้เรื่องจริง ผมถามหน่อยครับ ใบพวกนี้มันน่าภูมิใจตรงไหนอะ ก็เพราะเขาเน้นเอาขนาดการศึกษายังโกงเลย เงินวัดเงินอะไรพวกเนี้ย พระนั่นเนี่ย ภิกษุนั่นเนี่ย ยังโกงเลย แล้วจะมีค่าอะไรล่ะ ใช่ไม่ใช่ จริงๆ แปลธรรมบทได้ก็ไม่ใช่ว่าจะเลอเลิศประเสริฐศรีอะไรหรอกในความหมายนะ แต่อย่างน้อยเราเป็นพระเป็นสงฆ์ทำอะไรมันก็ควรที่จะโปร่งใสครับ มันก็ควรที่โปร่งใส แต่อย่าลืมนะครับว่าบาลีไวยากรณ์เนี่ยจะปล่อยให้เพี้ยนไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะบาลีไวยากรณ์คือภาษารักษาไว้ซึ่งพุทธพจน์ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ มันจะไปยากอะไรอ่ะ ก็มันไม่ได้ คนที่เขาได้บาลีไวยากรณ์เขาก็ต้องมีบุญวาสนาของเขาระดับหนึ่งครับ เขาก็คือคนมีบุญนั่นแหละ จึงสามารถที่จะฝ่าฟันเรียนบาลีไวยากรณ์ไปจนถึง 8 9 ประโยคนะ ใช่ไม่ใช่ ถ้ารุ่นเอาใช้วิธีการในประโยค 1 2 อย่างเงี้ย อ่ะ 10,000 สอบแทนกันแถวแถวหมู่บ้านเนี่ย เอา 10,000 ประโยค 3 20,000 อย่างนี้ ประโยค 4 30,000 อย่างนี้ ประโยค 5 40,000 อย่างนี้ 50,000 อย่างนี้ อู้ อันนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะเราก็รู้เรทราคาอยู่แล้วครับ นักธรรมชั้นตรีอ่ะ 500 เนี่ย นักธรรมชั้นโทอ่ะ 1,000 2,000 นักธรรมเอก 3,000 อย่างเงี้ย ป.ท. 1 2 ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย นี่เรทราคามัน บวชมาได้ชื่อว่าสมมุติสงฆ์ แต่จิตใจยังทำตัวเป็นฆราวาสทั่วไป หัวหมอเจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์ จริงๆ แล้วถ้าเคลียร์สวะเน่าๆ พวกนี้ออกจากศาสนาหมด ศาสนาก็งดงามนะ พระศาสนางดงามอยู่แล้วครับ ศาสนาพุทธนะ แต่ไอ้พวกเศษสวะพวกนี้เข้ามาอาศัยศาสนาทำมาหากิน เข้ามาแสวงหาอำนาจเพื่อประโยชน์ เพื่อผลประโยชน์ครับ ไอ้พวกปักหมุดหาเงินอย่างเงี้ย จะไปไหนมาไหน จะขี้จะเยี่ยว จะเดินทางยังไงนี่ปักหมุดอย่างเดียวพวกนี้ คำถามคือมันไม่สมเหตุสมผลครับ มันไม่สมเหตุสมผล ไม่สมเหตุสมผลอย่างไร ก็ในเมื่อเราบวช ปัพพัชชาก็คือละทั่วละชั่วละขาดจาก แม้แต่ในพระไตรปิฎกเขายังบอกว่าสมณะศากยบุตรพวกนี้รับเงินรับทองเหมือนพวกเรา พระพุทธองค์ก็ทรงติเตียนเอาไว้อยู่ในพระไตรปิฎก ไม่ใช่ว่าไม่ติเตียน พระองค์บอกว่าเป็นโมฆะบุรุษ ไม่ใช่กิจของสมณะ